ครับผม สวัสดีครับผม หลังจากที่บ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้นะครับผม ถ่ายคลิปก็ได้นะครับผมเนาะ ก็เวลาก็ล่วงเลยมาจนเที่ยงแล้ว คลิปเคิร์ฟกับบ่มี ก็เฮ็ดคลิปก่อนก็ได้นะครับผมเนาะ ก็เนาะ ก็บ่มีหยังนะครับผม คลิปก็ขับรถไปเรื่อยๆ นะครับผม ขับรถไปเรื่อย อ๋อ ลืมเด้นี่นะ โอ้ ตาย หามเอ้ย ลืมไหม ลืม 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 ขับรถไปเรื่อยๆ แหละครับผม ขับรถไปเรื่อยๆ ก็เลย <laughs> ลืมไหม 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 ก็มันลืมไหม โอ้ นะครับผมเนาะ ค่ำคืนนี้ไม่มีดวงดาวเจิดจ้า เอ๊ะ มีผู้ใดอยู่นี่บ่วะ ก็ ยกมือไหว้ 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 ตึ้ง <laughs> ข้อยมาฮอดแล้วนะครับผม มาไหว้ปู่นะครับผมเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาเคยเคารพบูชานะครับ เฮาก็ไหว้นะครับผมเนาะ ก็สิ่งที่เราเคยศรัทธานะครับผม ก็มาฮอดทุ่งนาแล้ว เฮาก็อยู่เงียบๆ กันเด้อ เฮาก็อยู่เงียบๆ เฮาบ่ต้องนั่นเนาะ พอดีเอาหมูยอมาส่งเพิ่นนะครับ เอาหมูยอนะครับผม FC พอดีมี FC สั่งหมูยอก็เลยเอาหมูยอมาส่งนะครับผมเนาะ จังหวะนะครับผม ครับผม โอ้ เพิ่นเอาต้นไม้มาปลูกตัวนี้ พี่เน่ง พี่เน่งเอาต้นไม้มาลงจักต้นแล้วนี่ สามต้น โอ้ ก็ปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อความร่มรื่นนะครับผมเนาะ มะฮอกกานีก็ซื้อมา เพิ่นอยู่บ้านบ่ล่ะพี่เน่ง นะครับ เฮามาฮอดแล้ว เฮาก็ไหว้ปู่ก่อนนะครับผม อันดับแรกนะครับ FC เนาะ ไหว้ปู่นะครับผม โอ้ ลมพัด บ่มีคนอยู่ทั่วนี่ เอา ลมหกกุด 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 อ้าว ลมหกกุดได้นี่เนาะ พัด นะครับผมเนาะ ก็มาถึงนะครับผม เดี๋ยวสิเอาหมูยอไปส่งเขาเจ้าก่อนเด้อ FC นะ ไหว้ปู่แล้วก็สิไปหมูยอไปส่งเพิ่น เดี๋ยว เอาลงมาลงมาลง โอ้ ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ไหนวะ ครับผม ไหว้แล้ว ไหว้ปู่แล้ว ไหว้ปู่แล้ว เดี๋ยวแล่นเข้าไปเฮือนกัน เอาหมูยอไปเพิ่นกัน อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมา เธอเองที่รู้ มอบแค่ความรักที่มี เพื่อถนอมตอนเจ้ายัง
มาแล้วจ้า นี่ เขากลับมาทำหน้าที่เดิมนะฮะ โอ้โหย
ห่างหายไปนาน
ห่างหายไปนาน เดี๋ยวปวดหลัง เดี๋ยวปวดหลัง
เอาหมูยอมาส่งเลยนี่
<laughs> เอาหมูยอมาส่ง โอ้โหย เป็นไงครับพี่ๆ ครับ พอได้ไหมฮะ
นี่บ่แห้งจักเทื่อ
เข้ามากดไลค์ให้ก่อนนะครับเด้อ นี่รับสมัครพนักงาน <laughs> อะไรเนี่ย
เมื่อย
โอ้ยหนอ
โอ้ยหนอ
เออ อันนี้มืด มืด มืดตีไว้แล้วฮะ
เขาเลิกทำแล้ว
โอ้ มืดทำไว้ก่อนแล้วมาสร้าง
บ่ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเนี่ยมันบ่แล้วเด้นี่
นี่
เออ
นี่
เนี่ย ถ้าเฮาบ่เฮ็ดมันบ่แล้วเด้ มันบ่เข้าเด้ปูนน่ะ เมื่อกี้มีแต่ทราย ทรายส่วนทราย ปูนส่วนปูน นี่มันต้องเฮ็ดจังซี่
เดี๋ยววันนี้ตลอดทั้งวันนะ เราก็จะเห็น family บ้านนานะผม มาปูกระเบื้องที่ทุ่งนาเรา
โอ้ย เมือบ้านแล้ว ครับผมนะครับ ผมมาถึงหลังบ้านนะครับผม เอ้า โอ้ บักฮุงเป็นหน่วยแล้วตัวนี้ <coughs> บักฮุงเป็นหน่วยแล้ว โอ้ ต้นไม้ก็งามแล้ว สิมาลักต้นไม้นี่ไป นี่ไม้แหย่ๆ กว่าสิลักไม้แหย่ๆ สามกระถางนี่ไปบ้านเด้อ นะครับผมก็ ข้อยก็ <coughs> มาถึงบ้านแล้ว มาถึงบ้านแล้ว เอ้า เฮือนผู้ใดนี่ เฮือนใครวะ เฮือนไผนี่ <laughs> นะครับผมก็ พอดีก็ได้แวะมาเบิ่งบ้านพร้อมนะครับผมเนาะ ต้นไม้ก็กำลังงาม ต้นไม้ก็กำลังงามเนาะ ต้นไม้หลังบ้านนี่ก็กำลังร่มรื่น มะละกอก็กำลังเป็นลูกนะครับผมนะ โอ้ บักฮุง ห้ามผู้ใดมาลักบักฮุง ห้ามแม่ใหญ่สวนผักเพิ่นนั่น เพิ่นปลูกผักไว้ใน เพิ่นปลูกมาแอมแปะข่อยได้เห็นเนาะ เพิ่นสิมาลักบักฮุงข่อยพร้อมเด้เนาะ เพิ่นมาปลูกสวนผักไว้แถวหลังบ้านเนาะ โอ้ ก็สิเอาผักไปแกมบักฮุงเพิ่นได้หั่นเนาะ เอ้ย เพิ่นสิเอาผักบัก เอา โอ้ เบิ่งเพิ่นนะครับผม สวนผักเพิ่น ของแม่ใหญ่สวนผัก สวนผักของแม่ใหญ่สวนผัก นี่ครับผม เฮ้ย กระป๋อม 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 นี่ก็บรรยากาศนะครับผม อยู่บ้าน มาบ้าน มาเบิ่งบ้าน อุ้ย ดอกอันนี้ข่อย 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 ข่อยสิลักต้นไม้ต้นใดไปอีกเนาะ ข่อยสิเอาต้นไม้อีหยังไปนำเนาะ โอ้ อยากได้อันนี้เด้นี่นะ มังกรนี่ไหม นี่เนี่ย มังกรคาบแก้วนี่ไหม มังกรคาบแก้วเห็นไหม มันสิมีสีขาว เออ นี่เด้ สีขาว สีขาว สีแดง ดอกไม้สวยๆ นะครับผม หลังบ้านนะครับผม ดอกไม้สวยๆ หลังบ้าน อันนี้ก็เป็นสวนหลังบ้าน อุ๊ย หม่องนี้ร่มรื่นนะครับ ผมเย็นสบายนะครับผม ไม่ร้อนนะครับเนาะ เย็นสบาย มีดอกแค แคนะ โอ้ ต้นไทรอยู่นี่ ตรงนี้ก็เป็นสวน โอ้ ครับผม คนสวนดูแลได้ดีมากครับผม <coughs> เดี๋ยวเบิ่งว่าเฮาสิเอาอิหยังไปแหน่นะครับ เฮาสิลักอิหยังไปแหน่ เอาไม้แย่ๆ ไปเพาะ เออ ไม้มงคล ไม้แย่ๆ อันเนี้ยกระดังงา ข่อยว่าสิเฮ็ดซุ้มมาเฮ็ดซุ้มให้มันก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ครับผม กระดังงากำลังแบบยาว กำลังเลื้อยเลยนะครับผม กระดังงากำลังเลื้อยเนาะ โอ้ เดี๋ยวให้เขาเจ้ามาเฮ็ดซุ้มให้มันกัน ให้บักมืดมาเฮ็ดซุ้มให้เนาะ ให้บ่าวมืดทำซุ้มให้นะครับผม ซุ้มน่าจะเป็นซุ้มเหล็กนะ เฮ็ดซุ้มให้เป็นโค้งไว้ข้างหลังนี่นะ ให้กระดังงาเลื้อย โอ้ ดอกไม้หลายอย่างอยู่เด้นี่ เห็นไหมนี่ ต้นไม้ดอกไม้สวยๆ ทั้งนั้นเลย ว่านหางจระเข้ ว่านหางอีแข้ สวยงามนะครับผม บอน บอนสี บอนด่าง มีเบิดนะครับผม เอา ต้นหอมก็มีตัวนี้ ต้นหอมจนออกดอกแล้วบัดนี้ ดอกจนบาน หอมดอกจนดอกบานนะครับผม หอมจนดอกบานเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในบ้านกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ